ภาวนาสมาธิ
FC นะฮะแฟนคลับเริ่ม เข้ามานะ เริ่มเข้ามา เข้ามาแล้ว ชมพู่นะฮะ คุณชมพู่เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วกฎของเรามีว่า ต้องกดหัวใจ กดหัวใจ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจกัน นะเรามีกฎนะเรามีกฎ เข้ามาแล้วต้องกดหัวใจ9ดวง <laughs> เอาเคล็ดเอาเคล็ด นะ เอาไหม ถ้าอยากจะได้แบบเฮงๆแบบ เฮงๆแบบแรงๆหน่อย98ดวง นะ <laughs> นะครับ สวัสดีนะสวัสดีทุกคนทุกท่านนะ สำหรับวันนี้เราก็มานะ สวัสดีกับเพื่อนๆกัลยาณมิตร ตลอดถึง แฟนคลับ นะฮะ ในช่วงเวลาดีๆกันนะฮะครูบุญก็มี การเข้ามา พบปะกับ แฟนคลับนะฮะหรือว่า เพื่อนๆเนี่ยนะฮะในช่วงเวลาอาจจะก่อนเที่ยงหรืออาจจะบ่าย นะฮะ เป็นประจำนะฮะเราก็จะหยิบยกเรื่องราวที่ถูกถามเข้ามาเยอะ นะฮะ หรือเรื่องที่เป็นกระแสสังคมกันอยู่ นะเรื่องที่เป็นกระแสสังคมกันอยู่ ก็ อาจจะ หยิบยกกันมานะฮะ เพื่อเป็น เรื่องที่เป็นประเด็นให้ได้เข้าสู่การพูดคุย นะฮะถ้าไม่มีใครถามคำถามอะไรผมก็จะคุยไปเรื่อยๆ นะสิ่งที่เป็นสาระสิ่งที่เป็นเรื่องราวต่างๆนะ ก็ในช่องคนเล่าถูกไหมคนเล่า ธรรมนะคนเล่าธรรมก็หมายถึงว่าธรรมหมายถึงธรรม ธรรมคือสิ่งที่เป็นธรรมชาติ ของหลายสิ่งหลายๆอย่าง รวมมาเป็นฉับชาย เหมือนฉับชายนะฮะ เราเคยกินไหมฉับชายมีผักหลายแบบหลายชนิดแต่เป็นประโยชน์ นะฮะ สวัสดีครับคุณวิษณุนะฮะ สวัสดีคุณวิษณุด้วยนะ